พระธรรม พระวินัย พระวินัยก็คือว่าข้อห้ามหลักศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดห้ามไม่ให้คนทำชั่วไม่ให้ประพฤติเหลวไหลเรียกว่าข้อห้ามข้อห้ามนี่เรียกว่าพระวินัยพระวินัยข้อห้ามเหล่านี้ก็จำเป็นทุกคนจะต้องมีจะต้องรักษา ถ้าไม่มีการรักษาอยากทำอะไรก็ทำไปอยากพูดอะไรก็พูดไปอยากคิดอะไรก็คิดเรื่อยเปื่อยไปก็เลยทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยละหลวมไปหมดจิตก็ฟุ้งซ่านรำคาญนี่แหละจึงว่ามันเกี่ยวโยงถึงกันหมดเหมือนกับว่าร่างกายสังขารของคนเรานี่แหละถ้าอะไรอันหนึ่งมันไม่สบายมันเสียมันเสียไปหมดจึงต้องคิดให้เห็นภาวนาให้รู้ว่าดีก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่จัดว่าดี